สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำที่ครอบกุญแจแคคตัสนะคะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้เลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากการทำห่วงนะคะ เป็นวงกลมแบบนี้ แล้วก็โซ่2นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถัก X ทั้งหมด 8x นะคะ ในห่วงนี้ค่ะ ค่ะ ได้ทั้งหมด 8x แล้วนะคะ แล้วเราก็ปิดงานนะคะ ตรงโซ่เริ่มต้นนะคะ ที่เราทำตรงนี้เลยนะคะ มันชอบแบบว่าไหมมันแตกนะคะ โอเค พอได้จบแถวนี้แล้วเราก็โซ่1ค่ะ พอโซ่1เราก็จะถัก V รอบเลยนะคะ เมื่อกี้เราถัก x ไป8ตัวนะคะ V ก็จะถักทั้งหมด 8V เหมือนกันค่ะ V ก็คือ x 2ตัวในหลักเดียวนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จบแถวตัว V แล้วนะคะ แล้วเราก็ปิดงานแบบนี้ แล้วเราก็โซ่1ค่ะ จากนั้นเราก็ถักตัว V ค่ะ แล้วก็ถักตัว X นะคะ ค่ะ สลับกันแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จบแถวแล้วนะคะ ปิดงานเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วต่อไปก็ถัก V 1 ตัวค่ะ แล้วก็ถักตัว X 2 ตัวค่ะ ถักแบบนี้จนจบแถวนะคะ ค่ะ ก็ใกล้จบแถวนี้แล้ว ก็ปิดงานนะคะ ง่ายนะ นิดาว่ามันง่ายดีก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เผื่อใครอยากถักตามมัน คือแบบแล้วมันก็ใช้เวลาไม่นานเนาะ ตามนี้ ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะ แล้วเราก็ถัก X นะคะ ไปจนครบทั้งหมด 6 แถวนะคะ นิดาก็จะเริ่มถักแถวนี้เป็นแถวแรก แล้วก็ทำไปอีกให้ครบ 6 แถวค่ะ แล้วเราก็จะมาเจอกันอีกทีตอนครบ 6 แถวแล้วนะคะ ถัก X อย่างเดียวเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จบแถวแรกนะคะ รอถักไปอีก จนครบ 6 แถวนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้ทั้งหมด 6 แถวแล้วนะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่1นะคะ แล้วเราก็จะถักแถวที่ 7 กันนะคะ โดยการถักตัว A ค่ะ ถักตัว A นะคะ ก็คือดึงไหมขึ้นมาแบบนี้เหมือนถัก X ค่ะ แต่ยังไม่ต้องรวบ ดึงขึ้นมา2ครั้ง แล้วก็รวบ1ทีค่ะ อันนี้คือการถักตัว A นะคะ เพื่อเป็นการกระชับให้ ให้มันขยับเข้ามาค่ะ ถักตัว A แล้วก็ถัก X นะคะ X 2 ตัว อันนี้คือถักตัว A นะคะ ลบเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ถัก X ค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นการถัก A 1 ตัว X 2 ตัว A 1 ตัว X 2 ตัวจนจบแถวนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ แถวนี้ ต่อไปก็ จะขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก X ค่ะ ถัก X รอบเลยนะคะ อันนี้ จนจบแถว ค่ะ อันนี้ก็จะจบแถวแล้วนะคะ ที่เราถักตัว X นะคะ โอเคค่ะ จบแล้วค่ะ ก็คือการถักตัว แคคตัสนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ แล้วข้างๆเห็นไหมคะ การที่เราถัก A อ่ะ มันจะโค้งเข้ามาแบบนี้ ให้มันแคบลงมาเป็นการโค้งขอบๆมันนะ เดี๋ยวเราจะ ใช้ไหมสีน้ำตาลนะคะ ถักเป็นตัวกระถางเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ค่ะ 3 โซ่นะคะ แล้วเราก็ถัก F ค่ะ แถวนี้ถัก F รอบแถวเลยนะคะ พันหัวเข็มควักไหมขึ้นมา แล้วก็ปลดทีละ2ห่วงค่ะ อันนี้คือถักตัว F นะคะ นี่ค่ะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะถักให้รอบเลยนะคะ นี่ค่ะก็ใกล้จะจบแถวแล้วก็เป็นตัว F ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเราก็ปิดงานค่ะ ลงตรงโซ่ที่3นะคะ ที่เราขึ้นตอนแรกค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็ขึ้นโซ่3เหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะถักแถวนี้ค่ะ เป็นการถัก พอ1คอด้านหน้าและพอ1คอด้านหลังนะคะ ก็ทำตามนี้ได้เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ เราก็จะทำสลับกันไปแบบนี้จนจบแถวค่ะ อันนี้ก็ได้1ตัวแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นควักจากทางด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้านะคะ ส่วนตัวนี้คือด้านหลังเห็นไหมคะ มันจะอยู่ตรงข้างหลังแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันอีกเลยนะคะ อันนี้เราจะทำให้ดูเพราะว่า กลัวทุกคนงง ค่ะ อันนี้ทางด้านหน้านะคะ จะโชว์เข็มแบบนี้ทางด้านหน้า แบบนี้ค่ะ ส่วนทางด้านหลังก็จะ มันจะเหมือนบังเข็มแบบนี้ค่ะ อันนี้คือทางด้านหลัง ค่ะ ค่ะ นิดาก็พาทุกคนมาจนจะถึงตัวสุดท้ายของแถวนี้แล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า อันนี้คือ ถักแถวนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะถัก X กันค่ะ โอเค ปิดงานแถวนี้ก่อน ได้หน้าตาแบบนี้ นี่ค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วแถวเมื่อกี้นะคะอันนี้เราเริ่มขึ้นแถวใหม่เราก็จะขึ้นโซ่1แล้วเราก็จะถัก X แบบนี้นะคะวนไปทั้งหมด4แถวด้วยกันนะคะ ถัก X ไปอย่างเงี้ยค่ะวนรอบๆไปเรื่อยๆทั้งหมด4แถวเดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนเสร็จแล้วนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะคือก็ถัก X เหมือนเดิมนี่แหละก็จะเลยไม่ถักให้ดูค่ะเดี๋ยวเรามาดูทีเดียวกันตอนเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะถักกันได้ไหม นี่ค่ะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆค่ะแต่สีที่จริงอ่ะมันจะ เขียวกว่านี้นะเพราะว่านี้เหมือนมัน แสงไฟมันตกกระทบพอดีมันก็เลยไม่แจ่ม แต่สีสวยค่ะเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นตรงที่มันเป็น ส่วนที่ต่อกันของแถวนะคะเราจะให้มันอยู่ข้างหลังแบบนี้มันจะตรงกันอย่างนี้นะคะแล้วจัดให้มันอยู่กึ่งกลางค่ะมันก็จะออกมาสวยงาม ค่ะ นิดาก็จะตัด แล้วนิดา เป็นคนที่แบบว่ากลัวมันหลุดมากนี่ค่ะนิดาต้องย้ำมันแบบนี้คือการเก็บไหมเก็บเข้าไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะค่อยๆเก็บคือจะให้มันเก็บยาวกว่านี้ก็ได้นะ เพื่อความแน่น ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะแคคตัสที่ครอบกุญแจค่ะเดี๋ยวเราไปทำตัว โบติดแคคตัสของเรากันดีกว่า ค่ะเราก็จะมาทำตัวโบติดนะคะ เราทำเป็นห่วงแบบนี้แล้วเราก็ถักขึ้นมาโซ่3ค่ะ ไอโซ่3แล้วเราก็ถัก F ลงไปในห่วงนี้ 5F ด้วยกันนะคะ ค่ะพอได้ 5F แบบนี้แล้วเราก็จะถักโซ่3เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ โซ่3แล้วเราก็ จิ้มลงไปที่ห่วงเดิมที่เราถัก F เมื่อกี้ค่ะ แล้วเราก็ดึงกลับมาแบบนี้ เราก็ดึงเส้นสั้นนี้นะคะ ดึงเส้นสั้นมันจะได้แน่นๆ ค่ะ ก็ได้โบหนึ่งด้านแล้ว ต่อไปเราก็จะถักโบอีกข้างหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ถักโซ่3ขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็ถัก F อีก5ตัวเหมือนเดิมเลยนะคะ ครบ5ตัวแล้วเราก็ถักโซ่3เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็คือ เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของตัวโบติดแคคตัสของเรา แล้วเราก็ดึงค่ะให้มันแน่น แต่อันเนี้ยคือนิดาขอให้ปล่อยไหมยาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาพัน ในตรงกลางโบอะค่ะ ดึงแน่นๆนะ แบบนี้ เรา ตัวได้ตัวที่เราตัดนะคะ ที่เราตัดเผื่อยาวๆไว้ เราก็นำมาพันตรงกลางแบบนี้ค่ะ นี่ น่ารักมากๆ ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าใครจะเอาแบบโบเนี่ยไปทำเป็นติดกิฟก็ได้นะ แต่ก็ทำให้มันใหญ่กว่านี้ ได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว มัดแน่นๆ คือนิดาเป็นคนที่กลัวหลุดมากๆ กลัวมันหลุดอะ ถ้าหลุดแล้วแบบโอ้โห เสียเวลาเราถักนะ เนี่ยก็จะเก็บปลายมันอย่างดีเลย น่ารักไหม นี่ นี่เราก็จะเก็บแบบ โอเคค่ะ นิดากำลังเสียบกาวร้อนอยู่นะ ต่อไปนี้นิดาก็จะ ใส่ ที่คล้องกุญแจของเราโดยการ ทิ่มเข็ม ขึ้นมาอย่างนี้นะ ตรงกลางรูพอดี แล้วเราก็ดึงกลับไป นะคะ ดึงแบบนี้ แล้วดึงลงไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จนะ ความสั้นความยาวแล้วแต่เราต้องการได้เลย นี่เราว่าประมาณ ยาวไปไหมเนี่ย ประมาณนี้ โอเค นี่เราจะทำประมาณนี้ เผื่อ นั่น <laughs> เกือบหลุดเนี่ย โอ๊ย มันเข้าไปแล้วอ่ะ มันออกมาก่อน หายไปไหนล่ะ นี่ไง นี่ นี่จะทำประมาณนี้ เราก็ตัดไหม นี้ไว้คล้องกุญแจนะคะ ใครมีกุญแจ ก็คล้อง อันนี้นิดาลอง ทดสอบนะเหมือน แค่ประมาณ อันนี้ ไม่ใช่นะคะ อันนี้แค่ลองทำให้ดูเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกุญแจแบบนี้ แล้วก็ห้อย นี้ ส่วนตรงนี้เราก็จะผูก แบบนี้